โอเค นั่นก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้ง เออ ใช่ ไป เอ่อ ว่าไงหัวหน้า เสร็จไงครับ ครับครับ อ่า งานเสร็จแล้วครับผม จัดของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็โล่งเลย อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ เอ่อ นั่นสิ คนอื่นหายไปไหนหมด เห็นช่วงเงียบๆ อ๋อ อืมฮึ ก็คือวันหยุด อืม นั่นสิ เราจะไปไหนกันดีนะ เฮ้ย ชายมันน่าจะไม่อยู่หรอมั้งอ่ะ มันน่าจะ เออ นั่นแหละ ช่างมันช่างมัน เออ เอ้า อยู่ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เออ โอเค เราเข้าใจกันดี เราเข้าใจกันดี โอเค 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 อ๋อ เออ งั้นปกติแล้วคริสต์มาสใช่ไหม คริสต์มาสเราก็ต้องพูดถึงการเปิดกล่องนะ พอไม่มีการเปิดกล่อง เราก็จะรวย รวย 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 รวยไงล่ะ นายเข้าใจไหม รวย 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 <laughs> เอาของไปขาย บ้า ไม่ใช่ขโมย <laughs> ก็แย่แล้ว บ้า นี่มันขโมย เอ่อ ก็จริงๆก็ยังไม่มีนะ อ๋อ ว่าแต่มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า อ่า ได้นะ ไม่เป็นไร มือทีมิด เอ๊ะ ชื่อคุณคุณ <laughs> นั่นสิ เออ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยว สรุปวินซ่าอยู่ไหนอะ เฮ้ย เนี่ยเราต้องไปตามหาวินซ่าด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค ได้เลย โดดงานมาเพื่องี้เลย <laughs> โอเค โทษโทษ ทำไมหิวไม่ได้ หิววินซ่าไม่ได้ อ๋อ อ๋อ ได้ละ โอเค อืม จากพิกัด โอเค เราต้องเดินทางไป ไป ไปเถอะ โอเค อย่างสวย อ่า ครับ ว่าไงครับ อ่า ที่นี่มีกล่องให้เก็บนั่นเหรอ เอ่อ เอ๊ะ เราต้องเก็บให้ครบด้วยเหรอ เอ่อ โอเคครับ เข้าใจแล้วผม โอเค อ่า ดูเหมือนว่าเราจะมีงานเข้าแล้วนะ <laughs> เออ โอเค ไป ไหนๆก็เป็นวันหยุดของเราก็ไปทำงานสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ตรงนั้นมีรีสอร์ทด้วยแฮะ มีที่อย่างใหญ่เลย ว้าว โคตรใหญ่เลยครับ สุดยอดครับพี่ สุดยอด นี่น่าจะเป็นกล่องที่เขาให้เก็บแน่ๆ อ่า รางวัล ห้าพัน ห้า โทเค็น เจอครบ ยี่สิบห้า ได้เราช่างแม่ง โอเค เก็บ เอ๊ะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า หัวหน้า บีบี คุณบีบีครับ อ่า พอดีว่าเราเก็บกล่องไม่ได้ครับ เอ๊ะ ลองใช้ค้อนเหรอ อ่า แป๊บนึงนะ มีค้อนไหม อันนี้ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ อ่า แล้วเครื่องฮิว โบ๊ะ บอลนะ <laughs> โอ้ แปลกดี ไม่ได้ ไม่ได้ เออ เอ็มบอลไหม แต่ปลาแล้วหายนะบอลนะ <laughs> เออ แปลกดี เอ่อ เอ๊ะ อันนี้คือจะส่งค้อนมาเหรอ โอเค เดี๋ยวผมลอง ลองใช้ดูนะ โอเค ลองดูนะ โอเค ได้แล้ว โอ้ เราต้องหา ยี่สิบห้า อัน งั้นแปลว่าผมต้อง set mark ทุกอันด้วย เพราะว่า ไม่งั้นจำไม่ได้แน่นอน โอเค นี่จะเป็นกล่องที่หนึ่งนะ โอเค save ไว้ก่อน ตอนนี้เราต้องหาทั้งหมด ยี่สิบสี่ กล่อง เราก็ให้ฝั่งนู้นส่งกล่องมา เอ่อ ว่าแต่คุณบีบีช่วยส่งมาทีเดียวได้ไหม อ๋อ ต้องทยอยด้วย โอเค เออ ก็ไม่รู้ว่าวิธีหากล่องมันยากหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูข้างหลังตรงนั้นดู เผื่อมันจะมีกล่องนะ อืม ฮะ ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ ลองเข้ามาดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง ไม่มี ออกไปข้างนอก ปึ๊บ ไปไหนดีทางนี้แล้วกัน อ่า วิ่งมาตรงนี้มีถ้ำด้วยโอเค ไม่มีละอะไรวะทำมาทำไมวะเนี่ย โอเค อืมก็คิดว่ามันน่าจะหายากกว่าที่คิดแฮะ โอเค ผมว่ามันมันไม่น่าจะง่ายแบบกล่องแรกแน่ๆครับ แค่นี้ผมวิ่งมายังไม่เจอสักกล่องเลยครับเฮ้ยมาไกลขนาดนี้แล้วยังไม่มีเลย ไม่มีจริงนะ มันต้องซ่อนเนียนมากแน่ๆ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมบอกเลยว่ายี่สิบสี่กล่องที่เหลือเนี่ย ตาย <laughs> เวรกลับแท้ๆ โอเคเดี๋ยวลองเข้ามาดูอันนี้ก่อน เนี่ยไม่เข้ามาได้นะมันเป็นแบบซอกหลืบเล็ก มีไหมในนี้ถ้ามีนี่แบบ เฮ้ยมันมีจริงอ่ะดูดิกล่องสิบแปด เออผมก็รู้สึกว่าเหมือนข้ามจริงอ่ะผมน่าจะเรียงสองสามสี่นะแต่ว่ามันไม่ง่ายหรอกเจอไหนก็เอานั่นแหละเดี๋ยว save point ไว้ก่อน โอ้โห เหลือเชื่อเลย เดี๋ยวต้องหากล่องที่เหลือ อ่า ออกยังไงเนี่ยมีทางออกไหม โอ้ย แปลกใจแท้ๆ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คใน รีสอร์ทแล้วกัน เพราะว่าผมหาแถวๆนี้ไม่เจอแล้วผมว่ามันต้องมีสักกล่องในนี้ เกี่ยวไหม อ่าหวัดดีแผนก receptionist อ่าคุณน่าจะเป็น หน้าที่เดียวกับไวนะ เออแต่ว่า อืม มีผมต้องหากล่องแถวนี้ มีคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม มันเอาไปไว้ไหนวะ ผมว่ามันมีสักกล่องเนี่ยในเนี้ย ผมต้องหาดีๆ ถ้าเป็นไปได้อาจจะอยู่ข้างบนด้วย ผมขอลองดูข้างล่างก่อน ผมว่ามันไม่น่าจะพีคขนาดนั้นมั้ง ไม่มีนะ อืม หรือบางทีอาจจะเป็นข้างนอก อืมเก็บ เฮ้ย What the fuck is that โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ คือผมรู้สึกว่า ถ้าเราต้องไปตรงนั้นจริงๆอะผมว่าต้องโดดไป อ่าเพราะนี่คือโอ้โหตรงนี้ก็มีที่โดดชิบหายละ อ่าเอาไงดีวะเนี่ย ลองโดดดูนะ โอ้โดดยาก <laughs> ผมว่าต้องหาอุปกรณ์พิเศษช่วย เอ่อ ฮัลโหลคุณบีบียังอยู่ไหมครับหน้าบีบี อ่าพอดีเราเจอกับจุดโดดที่ว่าเราน่าจะได้โดดแน่ๆในเร็วนี้ อ๋อเข้าใจแล้วครับ โอ้โหจุดโดดโคตรเยอะเลย โอ้โห โอ้โห เอ่อ เราน่าจะได้กลับไปก่อนนะ เอ่อ ขออนุญาตกลับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรากลับมาถึงที่นี่แล้ว กระโดดสูงเลยทีนี้ มา เราจะเคลียร์จากซีกฝั่งนี้ให้หมด ไป ผมรู้เราทำได้ไป เรามาเริ่มกันเลย นี่เราเซฟจุดไม่ติดอ๋อไม่ มันแค่มันเลขไม่ชัดเฉยๆ เดี๋ยวเราได้เราสูงให้เราหาได้ไงก็เหมือนการทำดีของมันเอง โอเคตรงนี้ผมว่าเราเริ่มทางไปแล้วโอ้โห ไปได้ ไม่รู้เลยโอเคไม่รู้ว่าเราเริ่มทางไหน เราเริ่มไหนดูเลยโอ้โหไม่ไม่ไม่ครับต้องไป โอ้โหไม่ได้ ไม่มีอีกเดี๋ยวไหนมันต้องไป ต้องไป ไม่รู้ว่าเราต้องเป็นไม่รู้ อ่าโอ้โอ้โหยังทำให้กันไม่มีประมาณไหน เราได้ที่นี่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเราโอเค ไม่อะไรเราต้องไปเราไป ในชีวิตจริงแตกไปแล้วตกตาย ตกเขาตาย นี่คือยัง รอดอยู่ เออ <laughs> เอาจริงนะ เอาเวลาไปทำงานยัง <laughs> ยังไม่เหนื่อยเท่านี้อ่ะเอาจริงๆอ่ะ <laughs> นี่เป็นนี่เป็นเทศกาลที่แบบเหนื่อยมากๆอ่ะ เออ ขอโทษบอส <laughs> ไม่ได้จะบ่น แต่แต่ว่ามันมันคือแฟกต์อ่ะมัน <laughs> ช่วยไม่ได้อ่ะมันคือแฟกต์ โอเคโอเคโอ้เอออะไรอย่างเงี้ย อะไรยังมีสามคน ยัง ไม่น่ามี จุดหลอกควายปะ ควายกูเนี่ยเนี่ยกูควายตัวนึงไง <laughs> ไม่ สุดยอดไปเลย โอ้ไม่มีอะไรเว้ย เยี่ยมจริงๆโดดมาทำไหมนี่ปึ๊บปุ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ยังเจ็บ มึงเจ็บ อ้อเอ้ย อะไรเนี่ยนี่คือเพิ่งได้สองกล่อง เออ โอ้ยข้าวมันทำเป็น สุดยอด ตรงนั้นไม่มีงั้นเรามาถ่ายตรงนี้ต่อ เฮ้ย จะให้กูโดดเลาะไปไหนฮะ ฮะ เออ มีอีกกระโดดช่วยนี่คือแบบ ช่วยชีวิตได้เยอะมากเลยขอบคุณมากเลยมันไม่น่าจะให้ไปทางนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นทางโดดให้คนปกติโดดได้นะ ก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาพวกนี้มาทำไมจริงเจ๊ โดดไป ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเคปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็โดดรัดไปเลยแต่ละ เอ่อแล้ว ยังไงต่อ อย่าบอกว่ามีอีกนะ ไปทางนี้เหรอ เอ๊ะ ยังไม่ไปแล้ว ผมลองเช็คแถวๆนี้ นี่มันออกขอบแบบแล้ว อืม ครับ ไม่น่าจะมีนะเนี่ย มันก็อยู่ตรงนั้นแหละไอ้ต้นต้นไม้อะ โอเค ไป อ๋อ คือไม่มีอะไรให้เลยเหรอ ตัดอะ น่าจะมี ไม่มีจริงดิ โอ้โห เสียเวลา ขนาดนี้เชียว เนี่ยมันไม่มีจริงๆแล้วมั้ย เสียเวลา โอ้ปวด เหนื่อย เหนื่อยหรือง่วงเอาดีๆ หาวมันเกี่ยวอะไรกับง่วง เออ โอ้ตรงนี้มีเทรนเนอร์ เราจะสู้ได้ไหมอ่ะ โอเคตรงนี้เรามีทีมต้องการ โอเคไปเราไปที่อื่นก่อน ไป สู้อยู่รอกัน เอ้ยนั่นไงเขาเห็นอะไรกันละ โอ้โหเขาเขาไม่โดดเช็คนี่คือไม่เจอนะ กล่องที่ยี่สิบเอ็ด โอ้โหอยู่บนนี้เลย โอเคใช้กล่องใช้คอเรียบร้อยแล้ว ขอเซ็ต จุดด้วย อันนี้อันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ดนะ โอเคเสร็จไป เออเขาไม่เขาไม่ขึ้นมาหาเนี่ยไม่เจอเนี่ย ไปไปที่อื่นก่อน ยี่สิบเอ็ดอยู่นี่โคตรไกลเลยเว้ย <laughs> อยู่สักไกลเลย สเตลล็อก ตะกี้เว็บ อ๋อไม่ต้องละ โอเค เป็นน้ำฟอส นี่เนี่ย น้ำร้อน อีกรอบนึงนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตัวนี้ด้วย โอเคมาพี่เป็ดยางน็อกกอฟอุ้ยน็อกกอฟเลยเหรอ โหดเกินไอ้นี่ ไปแท็กไป อีกรอบนึง มันไม่ตายนะ เดนพันเข้าอะไรแบบว่า โอเคไม่เป็นไร ไปเวลฟอร์ส นี่เนี่ย โอเคสลาตัวนึง ก็คือมากดเพจเฟอร์ด้วยไง นี่เลย วันช็อตไป เปลี่ยน เห็นแล้วถ้ามันใช้ท่านี้ก็ยังรับได้ โดนน้ำตอดไป ลูกเบรกเออหลอดเลย มันนี่เลยเนี่ย ท่าที่น่าจะตีแรงที่สุดน่าจะเป็นท่า ซักเกอร์พัน แต่ซอสได้ก็ไม่เสียหาย ซักเกอร์พันดีกว่า เอาชัวร์ดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ตีละ อู้เออพาวเวอร์ว่ะ นี่คิดเลย แต่ก็ดาร์ฟไป โอเคเรียบร้อย ฮะ ให้อะไรมัน เอ่อตรงนี้ ผมสงสัยอยู่หลายที่เลย ถ้าเราจะเลาะตรงนี้ไปนะ แถวนี้มี อะไรติ้นออกมาไม่รู้ บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้ ว้าว อ้าว ปอกข้อเลิกไล่ขึ้นไงเนี่ย มันขึ้นได้ ไม่ใช่สักคลิปหรืออะไรทั้งนั้นกูโง่เองนะเนี่ย โอ้ชิบหายเอ้ยไป ไปขึ้นไป ไปอีก โอเคได้อยู่ โอ้ยนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ตกใจหมดเลย มีอะไรวะเนี่ย แค่ทำมาสวยๆเหรอ โอ้โห <laughs> ไม่จะมีอะไรไม่มีนะ เยี่ยมจริงๆเลย แล้วสรุปตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วสิ เรียกว่ามันไม่มันน่าจะเคลียร์แล้วตรงเนี้ย เอ้าไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมแล้ว ตรงนี้มีเพลิงอยู่ตรงนี้ไม่รู้ทำอะไร ถ้าใช้ไต่ขอบหาอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะมีมั้ง ไม่รู้อ่ะมันมีปลากลัวไงสงสัยตรงที่มันมีปลากลัวมันน่าจะมีอะไรบางอย่างสิ มันต้องมีนี่ใช่ไหม ผมว่าบ้านมีสักอันหนึ่ง แต่บอกว่าใช้อันนี้ อ๋อ ใช่เลย โอเคแล้วตีหน่อย ไว้งั้นแหละ <laughs> หนึ่งดาวเองเอามาทำไม อ่าจากที่เราดูเราได้มาทั้งหมดสามอัน โอเค แค่นี้ไง <laughs> แค่นี้ไง บางทีในนี้อาจจะมีมั้งไม่รู้เหมือนกัน อยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์ไหมแอบหรือเปล่าไม่มีนะ กล่องพวกนี้ทำอะไรไม่ได้นะ <sighs> มันจะไม่มีเลยเลยจริงดิ มันแอบเนียนๆ โอ้โห เจ็ดเค อย่างเอา อยู่เนี่ย โอ้โห สุดยอดว่ะ ยอมใจว่ะ ดูนี่สิบสี่ อยู่แล้วสูงเลย เจ็ดเค สุดยอด ตึกแรกมันต้องมีในบ้าน โอ้โห เหลือจะเชื่อ แอบโคตรเนียน โคตรโหดโคตรอันตรายฝากหัวแม่งเลย ไม่รู้อะมันจะมีอะไรข้างบนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้ามันดูได้ก็น่าจะมี เราเพิ่งได้อันที่สี่เอง <laughs> เออ งาจะจะจะพยายาม <laughs> เฮ้ย หนีไปนอนก่อนได้ไหม ง่วง เฮ้ยกล่องที่สี่ ยังหากล่องที่สองไม่เจอเลย คือมันไม่ได้เรียงลำดับกันเลยหรือไงฮะ อยู่ข้างบนนี้โอ้เหลือเชื่อเลย เออ กล่องที่สี่แล้ว โอเคไอ้กล่องที่ห้าดิ โอเคขอบคุณก็ ส่งค้อนมาเรื่อยๆนะผมผู้ใจดีนะผม ต้องหากล่อง ต้องหาค้อน เราก็ต้องมานั่งทุบ ทีละอันทีละอัน ขึ้นมาบนรางนี้แล้ว มันมีให้ดูเรื่อยๆนะ แต่ผมอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร ช่วยลงไปดูหน่อยนะโอ้ โอ้ลง ฉันจะจำเอาไว้ ฉันจะจำเอาไว้เลยนะวีรกรรมครั้งนี้นะ เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ผมไม่รู้ครับ รู้ไหมฉันเป็น หัวหน้าเลยนะ แค่หัวหน้าเองเหรอครับ ฮะแล้วแกคิดว่าแกเป็นใครฮะ อ่าผมเป็นประธานบริษัทครับ ว่าไงนะ บ้ากันนะ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้นะ ประธานบริษัทตายไปนานแล้วนี่ แต่ผมอยู่นี่ไงครับ ป้าป้านะ เป็นไปได้ยังไงกัน โอเคเราขึ้นมาตรงนี้แล้วแล้วไงต่อ เลขที่สี่เสร็จปุ๊บ เฮ้ยวนกลับมาที่นี่อีกแล้ว ไม่มีไม่มีอะไรอีก ไม่มีกล่อง นั่นไงกล่องเนี่ยเอ้าสรุปมันเรียงกันด้วย โอ้โหเดี๋ยวนะ กล่องมันอยู่ตรงนี้ก็แปลว่า ผมอาจจะเดินผ่านมาทุกที่เลยไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ตายละ โอ้ย เอาไป หากล่องอื่นต่อ ได้กล่องที่ห้าแล้ว ไงต่อ ไปค่อยๆไป หาทางโอ้บอส โอเค เหนื่อยหน่อยนะ หากล่องเนี่ย มันขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้แปลก อันนี้กล่องที่เท่าไหร่วะ อันนี้น่าจะยี่สิบสาม ผมอยู่บนต้นไม้เฮ้ย ไปขึ้นมาเช็ค แถวข้างบนดูหน่อย Jesus Christ อะไรเนี่ย ต้องโดดใช่ไหม ไม่โดด ไม่เอา ไม่ ไม่เอานะ โอเค คิดว่าต้องโดดแล้วล่ะ มันเป็นเส้นทางเดียวนะ เอ้ยฉันเกลียดจังเลยนะ คุณทำก็ทัน สนุกอยู่คนเดียวเนาะ ใครมันออกแบบนะ ไม่ตบกระบาลเล่นหน่อยดิ โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย นึกสภาพคือคนที่ไม่ใส่ชุดแล้วต้องมันนั่งดูดอันเนี้ย สงสารเขาเลยอะ คนทำให้คิดถึงใจทุกคน ที่มาเล่น สนุกกิจกรรม ต้องมา suffer ต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้ยวิ่งกระตุกกระเลนนะโอ้ยหยุด Let me go กระตุกกระเล็กน้ำ กึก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 อยู่นั่นแหละป้าป้าบอกก่อนแต่ ไปขึ้นข้างบน ฮะ โอ้มันแสดงว่าผมเลย อ่าเราต้องขึ้นจากตรงนี้เท่านั้น เราต้องไปโดดจากตรงนู้นมา แต่ไม่เป็นไร เรามาสำรวจข้างล่างกันก็ได้ เราน่าจะต้องโดดจากข้างบนจริงๆแหละ อ่าไม่เป็นไรโดดตรงนี้เลย โอ้มีกล่องตรงนี้ด้วย ตอนนี้ไม่รัดแล้ว อ่า โหมันทำมาสองชั้นเลยด้วยกันโกง โอ้โห ดูดิ โอเค เฮ้ยเรามาถึงแล้ว ไอ้ที่สุด เฮ้ย